PK Station
วันนี้มาสวนน้ำที่ไหนกัน
รามา
ที่ไหนนะชี้ รามานายา
รามานายา
โอเค
เข้ามาก็เจอร้านขายของเลยนะครับ ชุดว่ายน้ำแว่นตากันน้ำมีหมดโซนเด็กก็อยู่ข้างหน้าเลย สระเด็กอลังการสุดๆเข้ามาผมก็ขอลุยสไลเดอร์ก่อนนะครับ มาต่อกันที่สระน้ำวงแบบใหญ่สุดๆ ลึกแค่100 เซนเด็กยืนได้ครับ มาถึงไฮไลท์คือทะเลเทียมใหญ่มาก เครื่องก็แรงมากๆครับ มันสุดๆเลย สระน้ำอุ่นของเด็กๆก็มีครับคาบาน่าให้เช่าก็มีหลายราคาครับ ของกินก็มีขายเยอะ หิวแล้วครับ